เออเบลกรนเหมือนป้าป๋าเลยอะ กรนเป็นคนเลยอะเบลอะ โอ้ ตลกจังเลยหนูเนี่ย สาวเป็นนางกรนดังจัง หายไม่สวยแล้วนะเบล โอ้ แต่หนูน่ารักจังเลย ง่วงนอนจังเลยค่ะแม่ตาย